พามาดูพามาดู
เปิดแคปเลยก็ได้ครับ
โอ้โห ซุ่มใช่ไหมเนี่ย
สวยมาก
โอ้โหเพื่อนๆมันสุดจริงๆนะต้นนี้
แม่จันวาดครับ ชื่อมัน
ชื่อแม่จันว่า
ฝากด้วย แม่จันวาด
สวัสดี
สวัสดีครับผม
FC สวนชมน้องเฌอร์ลินนะครับแล้วก็ทักทายพี่โจทักทายพี่โน้ตด้วยเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับมาจาก
คลอง11ครับสายคลอง
คลอง11เพื่อนๆ
ปทุมธานี
โอ้โหกี่ชั่วโมงเอ่ยการเดินทางวันนี้
2 ชั่วโมงครึ่งเนาะ
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงครึ่ง
อ๋อเนาะ
ผมมาจากฉะเชิงเทรา
อ๋อ
มาจากฉะเชิงเทราก่อนมารับพี่
ครับ
แล้วพี่ก็มาจากคลอง11อีกที
โอ้โห
ครับ
วัดมากี่ต้นเลยวันนี้ฮะ รับชมหน่อยด้านใน
ทั้งหมด6ต้นครับ
ทั้งหมด6ต้นด้วยนะ อันนี้ลงรุ่นไหนครับพี่
15 เซน
อันนี้15 เซนครับ
15 เซน
ครับ
พี่การทำไม้ประกวดเนี่ย ได้สวยขนาดเนี้ยการเตรียมไม้เนี่ยกี่เดือน
45 วันครับอันนี้คือพื้นฐานเนาะแต่ถ้าตัวนู้นน้องบอกว่าเขาใช้แค่30
ตัวนี้เหรอ
วัน
อันนี้
อ๋อ
ผมปรับสูตรใช้30
ปรับสูตร
วัน เพราะว่า
อ่ะ
เดิมทีเรา40ถึง45 วัน แต่ด้วยสภาพอากาศ
เพื่อนๆ
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝน ถ้าเกิดตามสูตร40ถึง45 วัน
ครับ
เราคุมไม่อยู่
พามาฟังสูตรเด็ดของพี่โน้ตสายคลองเลยนะ
เราคุมไม่อยู่ ทีนี้ผมก็เลยปรับวิธีว่าเราจะทำยังไง
นะครับ อ่าฮะครับพี่
ให้ใบเนี่ย เราสามารถมาทันงาน ผมก็เลยลองดู
อ๋อครับ
อันนี้ลองครั้งแรกนะครับ
ได้ผลไหมครับพี่
ก็ถือว่า 80%
80% ด้วย
ณตอนนี้นะ ถือว่ายังสด ถือว่าสด
ใช้เวลา30 วัน
30 วันนับจากวันที่เราตัดใบ จนมาถึงวันเนี่ยวันนี้นะครับ
ผมยังอึ้งเลย <laughs> อึ้งผมยังอึ้งเลยอ่ะ
ใช่ เพราะว่าหลักๆเราต้องดูตามไม้เป็นหลักอะครับ
อ่า
มันจะไม่มีกฎตายตัวว่าต้องเป็น45
ต้องดูนิสัยไม้
วัน60 วัน
ครับพี่
แต่หลักไม้แต่ละต้นนิสัยเขาจะไม่เหมือนกันแต่ตั้
ใช่ใช่
งบรรทัดฐานไว้ก่อนว่า45 วัน
อันนี้คือ
อ๋อ
ส่วนจะลดจะเพิ่มยังไงแล้วแต่ตัวไม้
มาตรฐาน ต้องดูด้วยว่าไม้เรานิสัยเป็นยังไงครับไม้เรากินเก่งไหม
ใช่ อ่า
หรือไม้เราใบเดินช้า
อ่า
เพราะไม้แต่ละต้นนิสัยไม่เหมือนกัน
ครับพี่
ครับผม
ประมาณนั้น
อ่ะเอาต้นแรกเลยเนาะอันนี้ใช้เวลา30 วัน
ใช่30 วัน
ในการเตรียมไม้
ใช่ครับ อันนี้เป็นก๊อตร้อยรากธรรมชาติ
ใช้อะไรในการบำรุงบ้างครับ
บำรุงใช่ไหมครับ
ครับ
รดน้ำเช้าเย็นปกติ แล้วก็ผมใส่วิตามิน B1
อ่า
บวกโอเมก้าฝาเขียว
อืม
ผสมกันแต่ว่าในส่วนที่บางนะครับ
ครับครับครับ
ผสมใส่ขวดลดโคนต้นเลย
โอ้
ครับผม3 วัน3 วัน4 วันครั้งแล้วแต่เราสะดวก
เป็นการแนะนำที่ดีมากนะครับสำหรับพี่ๆหลายๆท่านเลยจะเตรียมไม้ลงสนาม ไม่รู้ในการเตรียมเนาะ จะได้เตรียมมาเยอะๆในการสนุกกันวงการเราจะได้มีสีสัน
ใช่ครับใช่ครับ
มากขึ้นเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าเล่นคนเดียวมันจะไม่สนุก
ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง
อันนี้ตัวนี้อะไรอะลาเหมือนกันพี่ใช่ไหม
ใช่ครับต้นนี้เป็นหมูเลิฟครับ
หมูเลิฟ
ใช่หมูเลิฟ
โอ้
ได้มาจาก พี่สายฟ้าปากการ
อ๋อ
ประมูลมาต้นเล็กๆเลย <laughs> ที่เรียกกันสามหักเนี่ย
เลี้ยงไม้ได้สุดยอดมาก พี่โน้ตขอให้เอาฝากเฟซนิดนึง
ครับ ผม เฟส Not Adenium ครับ
ครับผม
ครับผม
เป็น
ของพี่โจ
Joe Love ครับเป็น Joe Love
Joe Love นะครับพี่ๆนะครับ
แต่ถ้าเกิดอยากรู้เรื่องดอกทางนู้นนะฮะทางนู้นนะฮะ
อ๋อสัมภาษณ์ต่อเลยกันแล้วกัน
ทางนู้นนะ
เผื่อเป็นแนวทาง
ถ้าเรื่องดอกนะ
เผื่อเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆที่รับชมอยู่ทางบ้านนะตอนนี้ พี่โจในการทำดอก แต่ละต้นนะครับพี่ใช่
ในการทำดอกแต่ละต้น
ใช่ครับ
ขึ้นอยู่กับตัวไม้ด้วยครับ
ขึ้นอยู่กับตัวไม้
ใช่ว่าไม้ต้นนั้นให้ดอกไวหรือให้ดอกช้า
ครับพี่
ครับ แต่หลักๆอ่ะพอหลังจากที่ไม้มันเต็มมาใช่ไหม 45 วันพอไม้มันเต็มสุดตรงเนี้ย
แล้ว ครับพี่ ครับ
หลังจากเนี้ยเขาจะตีดอก
ตีดอกเลย
ครับถ้าเราช่วยเขามันก็จะตีดอกเลย
ในการ ยาที่เราใช้ในการผสมอะไรยังไงบอกสูตรได้ไหมพี่
ได้พี่
อ่าฮะ
ได้ครับได้ครับ
ครับ
มันจะเป็นโอเมก้าครับขวดชมพู
โอเมก้าชมพูต
ครับผัม
วนี้ชมพูเนาะ
สูตรดอกสูตรดอก
ถ้าสีเขียวจะเรื่องใบ
อ่าฮะ อ๋อโอเค
เรื่องใบ
บำรุง
ครับ
นะครับ
อันนี้จะเป็นสูตรดอกครับ
ครับ
ที่มันเป็นขวดชมพูครับผม
อัตราส่วนผสมยังไงบ้างครับพี่
ฝาหนึ่งผมใช้ฟอกกี้
ฟอกกี้หนึ่ง
ฟอกกี้หนึ่ง
ในการเตรียมก็45วันประมาณนั้นไหม
หลังจากที่เต็มแล้ว45 วันเนี่ยพอเราเห็นว่าไม้ มันพร้อมแล้ว
ครับพี่
เราก็ช่วย เลยครับพ่นยอด
อ๋อ
พ่นยอด
เป็นประโยชน์มาก EP นี้พี่
ครับ
เขาแกะเดี๋ยวเราไป พาไปชมที่สนามกันนะครับเพราะว่าน้ำออกมาไม่ได้
ถ่ายได้ครับถ่ายในรถได้นะถ้าอยากเห็น
ไหนนะอ่ะ พามาดู พามาดูพามาดู
เปิดแคปเลยก็ได้ครับ
โอ้โห ซุ่มใช่ไหมเนี่ย โอ้โหเพื่อนๆมันสุดจริงๆนะต้นนี้
แม่จันวาดครับชื่อมัน
ชื่อแม่จันว่า
ฝากด้วย แม่จันวาด
ฝาก
แม่จันวาด
ชื่อนี้ไว้ในอ้อมกอด FC ของพี่โจของพี่โน้ตและสวนชมน้องเฌอร์ลินด้วยนะครับวันนี้ โอ้ได้เห็นในสนามแน่นอนนะครับผม ดอกจัดมากเลยนะครับพี่ๆโอ้
ปรับอุณหภูมิ
นี่นะครับ
มันเพิ่งมาแอร์ต้องปรับอุณหภูมิ
อืม รักมากกว่าลูกอีก
รักมากกว่าลูกบอกเลยต้นนี้เดี๋ยวเจอกันในสนามนะครับพี่ๆสนามจริงนะครับวันนี้เรามา อยู่ที่ท้ายรถนะวันนี้กะว่าจะเก็บบรรยากาศให้ได้เยอะที่สุดเลยแต่ละสวนแต่ละท่านมาจากพื้นที่ไหนจังหวัดไหนนะครับรับชมอยู่ทางบ้านฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับผม